คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีใครเข้ามาดูประวัติ หรือว่าเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ หรือว่าแอบมาดูแอบมาส่อง บัญชี TikTok ของเรากันค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป TikTok ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่โปรไฟล์ของเรา ในหน้าแก้ไขโปรไฟล์เราจะต้องมาเปิดประวัติการดูโปรไฟล์ของเรากันก่อน สามารถทำได้อยู่สองวิธี วิธีแรก เมื่อเข้ามาที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ ให้มาที่เป็นรูปรอยเท้าตรงนี้ อ่าเราจะเห็นข้อมูลการเปิดประวัติดูโปรไฟล์ใช่ไหมคะว่าเราต้องการที่จะเปิดประวัติดูโปรไฟล์หรือไม่ ทั้งนี้ผู้อื่นสามารถดูว่าคุณดูโปรไฟล์ของพวกเขาในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา เฉพาะคุณเท่านั้นที่สามารถดูได้ว่าใครดูโปรไฟล์ของคุณบ้าง ระบบจะแสดงเฉพาะผู้ชม ที่เปิดใช้งานยอดการดูโปรไฟล์ และดูโปรไฟล์ของคุณในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาเท่านั้น คุณสามารถปิดตัวเลือกนี้ได้ทุกเมื่อ ก็ให้เรามาเลือกเปิดนะคะตรงนี้ ต่อมาจะเป็นการเปิดประวัติการดูโปรไฟล์แบบที่สอง ให้เราย้อนออกไปที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์เหมือนเดิม มาที่ขีดสามขีดด้านบน มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาที่ความเป็นส่วนตัว หน้านี้ให้เลื่อนลงมา ให้เรามาเลือกที่ยอดการดูโปรไฟล์ค่ะ เราจะเห็นประวัติการดูโปรไฟล์ ในส่วนตรงนี้ปิดอยู่ก็ให้เรามาเปิดนะคะ เมื่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วให้เราย้อนออกไป ย้อนออกไปค่ะ ย้อนออกไปที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ เมื่อมาที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์แล้ว ให้เรามาที่รูปรอยเท้าตรงนี้ เราก็จะสามารถดูได้ว่ามีใครมาส่องโปรไฟล์ หรือว่ายอดการดูโปรไฟล์ของเราได้จากในส่วนตรงนี้ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่า มีใครแอบมาส่องหรือว่าดูโปรไฟล์ของเราหรือเปล่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ